ดร.มโนโรตั้งคำถามเพื่อเปรียบเทียบเกี่ยวกับนักการเมืองผู้นำของเราได้สรุปประเด็นน่าคิดอยู่ 3 เรื่อง อันดับแรกนักการเมืองมุ่งเน้นไปที่การทำโครงการต่างๆ เพื่อผลประโยชน์ส่วนต่างของตัวเอง ไม่เว้นทุกกระทรวงตอนนี้ อันดับที่ 2 นักการเมืองให้ความสำคัญอันดับแรกคือการรักษาฐานอำนาจฐานเสียงการเลือกตั้งครั้งต่อไป ไม่ใช่การฟูมฟักคนรุ่นต่อไป อันที่ 3 นักการเมืองสารวนอยู่กับการคำให้คำมั่นสัญญา ไม่ใช่จุดมุ่งหมาย ดร.มโนโรกล่าวด้วยว่าในความเป็นจริง สิ่งที่ประชาชนต้องการนั้นไม่ใช่นักการเมือง แต่คือรัฐบุรุษรัฐสตรีที่เป็นผู้นำประชาชนไม่ต้องการนักการเมือง แต่ประชาชนต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ที่ครุ่นคิดคำนึงถึงอนาคตคนรุ่นต่อๆไปท่านผู้ชมครับข้อคิดของดร.มันโรเป็นเรื่องที่น่าคิดมาก ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งทุกอย่าง ถ้าท่านผู้ชมเห็นด้วยแชร์เรื่องนี้ไปให้เยอะๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่พรรคการเมืองต่างๆ ที่เสวยอำนาจอยู่ในขณะนี้ หรือกระสันที่อยากจะมีอำนาจในส่วนที่ตัวเองต้องการมีอำนาจ แต่พวกนี้ไม่ได้มองเห็นอนาคตของลูกหลานเลยแม้แต่นิดเดียว